ค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นลูกค้าเก่านะคะ ที่ดูกันมาทุกคลิปเลย แล้วก็สวัสดีลูกค้าท่านใหม่ด้วยนะคะ ที่เพิ่งกดเข้ามาชมนะคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ร้านวรทิพย์แทรกเตอร์ค่ะ ขายรถแทรกเตอร์มือสองนะคะ และอุปกรณ์ต่อพ่วงจังหวัดกำแพงเพชร อยู่กับน้ำตาลอีกเช่นเคย มาทำหน้าที่รีวิวสินค้ากันอีกเช่นเคยนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ เราจะเริ่มกันที่ คูโบต้า B2140 ค่ะ รุ่น B นะ เป็นรุ่น B ของค่ายคูโบต้าเขานะคะ 21 แรงม้าสวยๆ จิ๋วๆ เล็กๆนะคะ แต่อเนกประสงค์สุดๆเลยนะคะสำหรับคันนี้สภาพสวยๆ เดิมๆนะคะ เดิมแท้แน่นอนเลย จดทะเบียนปีพ.ศ. 2558 ค่ะ ปี 58 นะ มีเล่มทะเบียนพร้อม มีเล่มทะเบียนครบเลย สีสันแบบนี้เดิมๆนะคะ เดิมแท้แน่นอนมาจากบริษัทเลยนะคะ เครื่องสตาร์ทติดง่ายนะคะ ในส่วนของเครื่องเนาะ ซีลไม่มีรั่วไม่มีเยิ้มนะคะ ก็ไปใช้งานกันได้ยาวๆเลย ไมล์เพียง 400 กว่าชั่วโมงการทำงานเท่านั้นค่ะ เดี๋ยวหนูพาไปชมหน้าไมล์กันอีกทีนะคะ อันนี้ให้ดูในส่วนของเบาะเกียร์ต่างๆนะคะ ยังดูดีและก็สมบูรณ์แบบมากๆเลย รวมถึงหลังคาด้วยนะคะ ไม่มีรอยรั่วซึมแตกร้าวอีกเช่นเคยค่ะ ทางร้านเราก็จะเน้นรถสวยๆเนาะมาบริการลูกค้านะคะ อันนี้ให้ชมในส่วนของหน้าไมล์ค่ะ 424.8 ชั่วโมงการทำงาน 424 ชั่วโมงการทำงานนั่นเองนะคะ นี่ให้ชมนะคะ สวยๆเลยสำหรับคันนี้ค่ะ ก็สำหรับคันนี้เนาะมาพร้อมอุปกรณ์ 2 ชิ้นค่ะ มาพร้อมใบมีดดันดินหน้า และอุปกรณ์ด้านหลังเราให้เป็นตัวตัดหญ้าเนาะขนาด 80 เซนติเมตรค่ะ 80 เซนติเมตรของใหม่มือหนึ่งสวยๆแบบนี้เลยนะคะ นี่เลย สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ของใหม่มือหนึ่งเลย ก็เอาไปตัดหญ้าได้เกลี้ยงเลยนะคะ นี่ 80 เซนติเมตรค่ะ สภาพสวยงามและพร้อมใช้งานมากๆเลยนะคะ สำหรับคันนี้ไมล์เพียง 400 กว่าชั่วโมงการทำงานเท่านั้นเนาะ ก็อุปกรณ์ 2 ชิ้นค่ะสำหรับคันนี้เดิมแท้แน่นอน 100% ทั้งคัน มาพร้อมใบมีดดันดินหน้า อุปกรณ์ด้านหลังทางร้านเราให้เป็นหางตัดหญ้าเนาะของใหม่และพร้อมส่งฟรีทั่วไทยค่ะ ไปทุกจังหวัด ราคาอยู่ที่ 219,000 บาทค่ะ 219,000 บาท ราคาต่อรองกันได้นะ ราคาพูดคุยกันได้นะคะ ทางร้านเราก็พูดคุยกันง่ายๆนะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจก็ติดต่อมาได้ค่ะ ที่เบอร์ 087-5734727 นะคะ ร้านตั้งอยู่ที่ตำบลท่ามะเขือ อำเภอคลองขลุง จังหวัดกำแพงเพชรค่ะ ร้านเปิดทุกวันเลยนะ 365 วันค่ะ ไม่หยุดวันเสาร์อาทิตย์ ไม่หยุดวันนักขัตฤกษ์นะคะ มาชมของจริงกันที่ร้านได้นะ ส่วนลูกค้าท่านใดที่สนใจเนาะแต่ว่าอยู่ไกลไม่สะดวกที่จะเดินทางมาก็สามารถที่จะโอนมัดจำมาจองกันได้ค่ะ 1-20,000 ส่วนที่เหลือเก็บเงินปลายทางพร้อมรับรถนะ สวยๆแบบนี้นะคะ ปี 2140 ห้ามพลาดเด็ดขาดเลยนะคะสำหรับคันนี้ก็เดี๋ยวหนูจะขอจบคลิปการรีวิวไว้เพียงเท่านี้นะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะ ของดีๆจากร้านวรทิพย์แทรกเตอร์ค่ะ ขอบคุณค่ะ